ว้าว นี้ต้นสายหยุดบานรอบสองนะคะเนี่ย บานรอบสอง บานมันมันจนหบมันจนจะวายแล้วมันมันเร็วมากนะคะเนี่ย วันนั้นเพิ่งจะตูมเอง วันนี้มาบานแล้วก็กำลังจะวายแล้วด้วย โอ้โห คนละวันนะกับที่ป้าถ่ายครั้งก่อนนะคะ แต่สำหรับวันนี้วันที่หนึ่ง ธันวาคมนะจ๊ะ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ มันก็บานอีกแล้ว แต่แสงแสงมันไม่ค่อยนั่นเลย ไม่ค่อยเห็นดอกขาวสวย ได้อีกอย่างหนึ่งมันใกล้จะวายแล้วมันบานน่าจะสองวันแล้วมั้งเนี่ย ป้าไม่ได้มาถ่ายนะคะ ว้าว ให้ชม บรรยากาศหลังบ้าน ที่บรรยากาศอบอุ่นในฤดูหนาว ในฤดูหนาวที่มันมีอากาศหนาวเย็นมาสองวันสามวันนี้นะคะ ก็ทำให้ เอ่อรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมากเลย ความจริงเราก็อยู่ที่บ้านที่บ้านสวนของเรานี้ มันก็อากาศดีมีความสุขด้วยในการที่ชมนกชมไม้ แต่ว่าถึงกระนั้นเราก็อยากออกไปท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่บ้างเหมือนที่ป้าลงไปปีนเขาขึ้นไปดูดอกหญ้าในวันนั้นนะคะ มันมันเป็นดอกหญ้าแต่ว่าเป็นดอกหญ้าพระราชทานแล้วก็เรียกว่าดอกไม้ป่านะคะ ก็ก็ดอกไม้นั่นแหละ อืมจะเรียกว่าดอกหญ้าหรือดอกไม้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก มีชื่อไพเราะชื่อพระราชทานนะคะ ที่ไพเราะมากๆเลย ตามไปดูว่าคุณลุงจะเอาไปทิ้งที่ไหนนะคะ โอ้โห ตัดลงมาแล้วคุณลุงก็ต้องจัดเก็บ ต้องเก็บออกไปทิ้งแบบนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ตัดลงแล้วก็ต้องเอาออกไปเก็บไปทิ้งที่ในสวน ทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง คุณลุงไม่เอาลงในบ่อปลาเหรอคะ ใช่ค่ะ คุณลุงเอาลงในบ่อปลาเลย นี่มันเขียวงามอยู่ เขียวงามอยู่ก็เอาลงในบ่อปลาให้ปลามัน เอ่อ มันมีมันเปื่อยเป็นตะไคร่น้ำให้ปลาได้กินเนาะ คุณลุงจะเอาลงในบ่อปลานี้นะคะ ว้าว เอาลงในบ่อเลย ดีแล้วที่เราก็ไม่ต้องเป็น เอ่อ ตอนที่คุณลุงตัดหญ้าเนาะ ไม่มีเวลาที่จะเอา ลงให้ปลาเอาลงในบ่อ แต่ป้าก็เอาลงอยู่ ป้าเอาหอบเอาหญ้าที่คุณลุงตัดออกตอนนั้นมาลง นี่น้ำมันกำลังเขียวเห็นไหมคะ เขาว่าเอาลงมาทำน้ำเขียวให้ปลา แพลงก์ตอน หรืออะไรนี่แหละที่ทำให้ มีอาหารให้ปลากินนะคะ ยังไม่ได้ไปเอามาตั้งแต่ แหนแดง แหนแดงที่เขาว่าเอามาปลูกแล้วให้ปลากินนี่ไง คุณลุงเอามาลงแล้วที่ตัด ครั้งก่อนน่ะ แถวหน้าบ้าน คุณลุงเอามาลงไว้ที่นี่ แล้วทีนี้คุณลุงไปไว้มุม มุมบ่อตรงนู้นเลย อ้อ นี่คุณลุงกำลังเอาลงไว้มุมบ่อตรงนี้ แล้วก็มุมบ่อตรงนั้นด้วยนะคะ ที่ทำน้ำเขียวนะคะ ที่ใส่ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า หัวอาหาร อืม หัวอาหารที่เอาไปทำน้ำเขียวให้ปลานะคะ คุณลุงก็เอาลงไว้ที่นี่ด้วย คุณลุงไม่เอาลงตรงกลางๆบ้างคะ ไม่เหรอ ทำไม ทำไมต้องเป็นริมๆคะ มีเหตุผลไหม เอาไว้ริมๆมันก็ไม่เปื่อยสิ มัน
โอ้ยมันมาส้นมาหยัง
ไม่ได้เอาไว้ให้มันเปื่อยทำอาหารเหรอ
ล้างมันออก เป็นน้ำเป็นหยัง มันจะเป็นน้ำเป็นอะไรอยู่
เอาเวลาที่เราลงไปในบ่อใช่ไหม
นะตรงนั้นมันจะยาก
อืม อุ้ยบรรยากาศดีดีนะเนี่ย ดู ลุงก็เอากิ่งของฟ็อกเทลมาลง เป็นให้ปลามันอยู่อาศัยเป็นที่หลบ หลบแดด นะคะ มันก็มาอยู่อาศัยดู จะมีปลาชนิดที่กินผักนะคะเนี่ย เพราะว่าเราเอาผักบุ้งแล้วก็จอก จอกแล้วก็อะไรนะผักตบชวาเนี่ย มาลงตั้งเยอะตอนนั้นมันตอนปลายังเล็กๆนะมันคลุมบ่อเต็มหมดเลย แต่ตอนนี้พอปลาโตไม่เหลือเลยนะคะเนี่ย ป้าอยากได้บัวแดงนะคะ บัวแดงเอามาลงไว้ แต่ปลูกทีไรไม่โตสักทีไม่เคยติดไม่เคยได้ทำยังไงนะ มันจึงจะได้บัวแดงเนาะ เออเมื่อก่อนนี้ เอ่อบ่อนี้แห้งนะคะ ป่านนี้ถ้าฝนขาด นานขนาดนี้ฝนหยุดมันก็จะแห้งแล้ว เราก็ได้เอามามาเอาปลาขอนแล้วนะครับ <coughs> อืม <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ไอเลย อืม แต่ตอนนี้ ที่บ่อมีน้ำเต็ม ก็ดีมากเลยนะคะ ที่เรามีโซลาร์เซลล์นะคะ นี่เห็นไหม มีท่อน้ำที่คุณลุงปล่อยน้ำลงมา เลี้ยงปลาไว้ตลอดไม่ให้บ่อมันแห้งนะคะ พอบ่อไม่แห้งมันก็มีปลาตัวโตขึ้นโตขึ้นแหละนะ ว้าว เป็นบ่อปลาที่ เอ่อจะมีปลาอาศัยอยู่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ เมื่อเขาอาศัยอยู่ตลอดทั้งปี มันก็จะโตขึ้นโตขึ้นนั่นเองจ้า แล้วก็จะมีปลาตัวโตให้เราดูแลให้ได้ได้ดูได้แลได้ชมได้กินด้วยแหละนะ ขาดแคลนอาหารมาเราก็จับไปเป็นอาหารได้นะคะ อะไรคะคุณลุง
แดง
มดแดงอู้ยมดแดงมันก็หวงรังของมันเนาะ คุณลุงไปตัดกิ่ง บางกิ่งลงมามันเป็นรังของมดแดงนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอคุณลุงเอามา โอ้โห มดแดงมันก็ตามมาแล้วสิ ตามรังของมันมา คุณลุงก็ต้องรบกับมดแดงตลอดเลยเมื่อตัดกิ่งไม้นะคะ มันมีรังมดรังมดแดงมันก็อุดมสมบูรณ์เนาะมันมีน้ำมีอาหารมันก็มาอาศัยอยู่และที่สำคัญนะพอมันมี ไข่นะคะก็จะได้เอาไข่ของมดเนี่ยมาทำเป็นอาหารของคนได้ด้วยแต่ส่วนมาก ไม่ค่อยได้แย่ไข่มดแดงมาทำอาหารเลยมัน ยังไงก็ไม่รู้นะมันลืมไปมันไม่มีเวลาทำงานไปมันก็ลืมไปลืมไข่มดแดงทุกทีเลยอ่ะ <laughs> เอ่อแต่ไม่เป็นไร มันมันมีเรารู้ว่ามันมีมีรังมดรู้ว่ามันมีไข่มดอยู่ในสวนเราที่บ้านเรามันก็อบอุ่นใจแล้วเด้อวันไหนที่ไม่มีอาหารเราก็จะ มาแย่ไข่มดแดงไปกินเนอะเห็นว่าคุณลุงเดี๋ยวยางนาพวกนี้ใบร่วงมาโตขึ้นแล้วมันก็จะมีเห็ดเกิดด้วยแหละแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพี่น้องป้าติโท <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องกิน <laughs> ถ้ากินอาหารแบบบ้านๆได้นะคะ ที่สวนของป้านี้ก็ไม่อดไม่อยากนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเรา จะมีเงินไหมเพียงแต่ว่าเราไม่ทำงานมันก็จะไม่มีเงินเลยเนาะ แต่ว่ามีอาหารที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยจะเตรียมไว้ปลูกต้นไม้ต้นไร่ต้นมะนาวก็เหลือไว้พอได้เก็บกินเนาะ จะปลูกอีกก็คงได้อยู่ปลูกกินนะนะ มีมะม่วงมีอะไร เออมันก็ดีนะ เก็บผักเก็บหญ้ากินตามท้องไร่ท้องนามีปลา มีหอยนะคะเหลือแต่เป็ดไก่ป้ายังไม่ได้เลี้ยงนะตอนนี้ วัวแบบนี้คุณลุงก็อยากจะเลี้ยงเห็นไหมคะหญ้านี้พอตัดออกมันจะเขียวงามมากเลยเกิดขึ้นใหม่เนี่ย โอ้เขาบอกว่าแบบนี้วัวชอบมากเลยนะคะพี่น้อง เนี่ย หญ้าเขียวๆแบบนี้วัวจะชอบมากเลย โอ้โห แต่ถ้าคุณลุงไม่ทำงานแล้วคุณลุงก็บอกว่าจะเอาวัวมาเลี้ยงอยู่นะคะให้มันช่วยกินหญ้าคุณลุงจะได้ อ่าผ่อนแรงในการตัดหญ้าอุ้ย เสียงตบได้ยินบ่พี่น้องยุงด้วยเนี่ย ยุงมันมากัดหน้าของป้าป้าเลยตบซะดังเพี้ยเลยนะคะเนี่ยตบหน้าตัวเอง อือหือ ไอ้ยุงเอ๋ย ดีจังเลย ได้ลงมาชมสวน บรรยากาศก็ดีดี เมื่อก่อนนี้ป้ากับลุงก็พากันกวาดหญ้าแห้งโอ้โหกวาดกันเร่งทำเวลาสนั่นหวั่นไหวเพราะว่า รอบๆบริเวณเพื่อนบ้านมันกำลังแห้งลงแห้งลงแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มแห้งลงเยอะแล้ว ก็ ต้องป้องกัน ไว้ก่อน ว้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ชมบรรยากาศบ้านๆของป้านะคะคุณลุงมาอีกแล้วจ้าลบกับมดแดงมาตลอดทางเลยจ้าสวัสดีค่ะ